ตำมาม่าเจ้า วันนี้กึ๊ดอยาก อากาศฮ้อนๆ อยากกิ๋นอะหยังเผ็ดๆ ส่วงๆ หื้อมันส่วง ตำมาม่าใส่หมูยอ นี่ผักก้านจองลวก ผักก้านจอง ตางเหนือบ่ค่อยมีเขียม หากิ๋นยาก วันนี้ไปตลาดเจอนะ ก็เลยซื้อมาลวก ตำมาม่าหมูยอ สุดยอด อากาศฮ้อนๆ อากาศฮ้อน อย่างงาม ฮ้อน ลืมหยิบทิชชู่มา โม่ดึงทิชชู่มาให้แม่หน่อยลูก
อยู่ไหน
ข้างหน้าลูก
ไม่มี หนูไปดูมาแล้วไม่มี
อยู่ตรงที่ตาน่ะ
ก็ไม่มีอะ หนูไปดูแล้วอะ
อ้าว เนี่ย ใช่หรือเปล่า เล่นโทรศัพท์นี่สุดยอด ได้ตังค์ ดึงมาหน่อยเนาะ
มันไม่มีไง
ไม่มีก็ไปเอาในห้องอะลูก แกะ เหงื่อแตก
ไม่มี ไปดูแล้ว
ม้วนใหญ่ที่อยู่ในห้องอะ เป็นม้วนใหญ่เลยนะ ม้วนยาวอะ ซื้อมาตั้งห่อใหญ่อะ โห เหงื่อไหลเต็มแล้วว่ะ มันอยู่ในห้องนะ ห่อใหญ่เลยนะ ซื้อมาน่ะ ไปหยิบให้แป๊บนึงครับ ใจ๊ยากสุดยอดเลย
ไหนวะ
พูดก็ไม่เพราะ เหงื่อไหลเต็มละ เป๋นเหมือนกั๋นกู้บ้านก่อ ติดโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ ใจ๊บ่ใค่ได้เถียง บ้านไหนเป๋นเหมือนบ้านแม่นิด คอมเมนต์มาตวยนะเจ้า เด็กติดโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์นี่สุดยอดเลยอะ สมใจอยาก ผักก้านจองลวก กินกับตำมาม่า กินกับหัวก้าง ไปแล้วเจ้า คลิปนี้ ลาปี้ลาน้องไปก่อน ใผฮักใผชอบก็ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่นิดตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีเจ้า